ครับผม กับน้องกล้วยหอมอีกแล้วครับดูครับ กล้วยหวานๆออกฤทธิ์แล้วครับผมแม่ ยังไม่ยอมนอนครับ ติดใจกล้วยครับผมติดใจกล้วย เขามาเล่นในคอกแล้วครับเขามาเล่นในโรงแล้วครับ ยังไม่ยอมนอน ยังป้วนเปี้ยนอยู่ครับผมป้วนเปี้ยนอยู่ด้วย มาหาอะไร มาถ้าอยากหยอกก็มา กล้วยออกฤทธิ์แล้วครับกล้วยหวานๆออกฤทธิ์แล้วครับผมแม่ โอ้ได้ลูกบอลเก่าเล่นครับ กินอิ่มออกกำลังกายก่อนครับ นี่ โอ้วิ่งไปข้างนอกแล้วครับ ครับ มาหลบฝนแล้วครับผมแม่ครับ หลังจากเลิกไลฟ์นะครับผมฝนตกพอดีเลย มาแอบหลบฝนครับแอบหลบฝนในโรงครับ สงสัยจะได้นอนนี่มั้งคืนนี้ ยังไม่ง่วงครับยังไม่ง่วงครับ กินต้นสับปะรด รู้จักหลบฝนครับรู้จักหลบฝน สงสัยออกไปก็เปียกนะครับ อยู่ข้างในดีกว่า หลังเปียกหมดเลยหลังเปียกหมดเลยยังไม่ง่วงอีกเหรอลูก ยังไม่ง่วงครับยังไม่ง่วงครับ ขอหลบฝนแป๊บหนึ่งครับ สำรวจที่อยู่กันครับสงสัยหนูจะได้นอนนี้ค่ะ ครับฝนตกดีครับผมฝนตกตกอีกแล้วครับผมความเลิกไหลเมื่อกี้นะครับ สำรวจอะไร ออกไปเดี๋ยวก็เปียกฝนอีกได้เอ้ย แม่เข้าไปอยู่ด้วยป่ะ ตาแป๋วๆยังไม่ง่วงเลยครับ โอ้นึกว่าง่วงแล้วเมื่อกี้ครับ สำรวจรอบดึกครับ ออกไปเปียกฝนเด้อเปียกฝนเด้อ ยอมเปียกฝนบ่ <laughs> ไม่ออกครับไม่ออก เดี๋ยวเปียกไม่ออกหนูไม่ออก นอนในโรงดีกว่าคืนนี้ ไหนไหนมานี่ กินกล้วยตรงไหนเมื่อกี้ นึกว่าง่วงไงนึกว่าง่วงเลยนึกว่าง่วงน้อย ยังไม่ง่วงป่ะ เอากล้วยบ่ฮะ เอากล้วยบ่ฮะเอากล้วยให้แป๊บหนึ่ง อ่ะยังไม่อิ่มป่ะ โอ้ยังไม่อิ่มครับตามมากินกล้วยครับ เดี๋ยวกินเสร็จไปเลยบ่ เปียกฝน เปียกฝนออกไปทำไม มาอยู่ในโรง เออ อยู่ในโรงอ่ะ ออกไปข้างนอกมันก็หนาวอ่ะลูก <laughs> ยังไม่ออกไปครับ <laughs> นี่ ยังน้อยๆดู สวัสดีจ้า มาปีนครับ กล้วยออกฤทธิ์แล้วครับผมแม่ นี่บรรยากาศตอนดึกเนาะครับ บรรยากาศตอนดึกๆครับ สนได้เหมือนเดิมครับ จะ2 ทุ่มแล้วครับยังไม่นอนเลย ฝนก็กำลังมา เอาไปเปียกบ่ แอบเล่นอยู่ครับเล่นอยู่ กลางคืนเราจะเปิดไฟไว้ให้น้องนะครับผม น้องตื่นมาจะมาเล่นข้างในนะครับ ฝนหยุดแล้วบ่ ฝนหยุดแล้วบอออกไปนะ ไม่กลัวเปียกบอ ไม่กลัวเปียกบอออกไปครับฝนยังรินอยู่ครับผม หลอกเด็กน้อยเข้าโรงก่อนครับ ไม่กลัวแม่ไม่มาด้วยป่ะ เดินในทั่วนะครับผมเดินในทั่วในคอกเราจะเปิดออกไปแล้วครับ น้องสามารถเข้ามาเล่นข้างในได้ครับ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อควานด้วยเด้อครับผม น้องไปอยู่กับแม่แล้วครับผมตอนนี้ ขอบคุณมากๆครับผม